นี่อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วจ้า โดยเฉพาะนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะพี่น้องคลิปนี้นะคะจะเอาสมุนไพรเกี่ยวกับมดลูกอักเสบพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องค่ะสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะพี่น้องผู้ใดนะคะพี่น้องเป็นมดลูกอักเสบมดลูกย่อนมดลูกบ่เข้าอูผู้หญิงหลังคลอดสามารถกินได้ค่ะมดลูกสิเข้าอูมดลูกสิยุบสิเซาอักเสบด้วยพี่น้องเด้อนี่ค่ะพี่น้องสมุนไพรตัวที่อร่อยลั่นทุ่งสีแนะนำนะคะใส่ในการรักษามดลูกอักเสบอ่ามดลูกหย่อนยานมดลูกไม่เข้าอูสำหรับผู้หญิงหลังคลอดนะคะนี่ค่ะดอกกระเจียวค่ะพี่น้องดอกกระเจียวแดงบ้านเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะพี่น้องอร่อยลั่นทุ่งเอามาเป็นตัวอย่างแต่บ่ได้ลากมันเด้อพี่น้องเด้อค่ะอร่อยลั่นทุ่งสิบอกวิธีขั้นตอนการเฮ็ดสมุนไพรเนาะค่ะเฮ็ดจังใดให้พี่น้องนำดอกกระเจียวแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องเอาทุกส่วนของต้นก็ได้หรือว่าจะเอาแค่แบบนี้ก็ได้ใบหรือว่ากับดอกแบบนี้ก็ได้นะคะ เอามาจากสามต้นพี่น้องให้พี่น้องนะคะหั่นบางๆพี่น้องหั่นแล้วเอาไปต้มเด้อค่ะพี่น้องต้มใส่น้ำสองลิตรค่ะพี่น้องที่การต้มก็คือใส่ต้มในไฟเนาะค่ะ อ่าฮ้อนเติบเด้อพี่น้องสิบนาทีปิดแก๊สหลังจากต้มเดือดสิบนาทีให้พี่น้องข้าวเอากากใบกากดอกกากหากกากลำต้นออกเอาออก ต้มอีกสองนาทีไฟอ่อนๆเราปิดแก๊สพี่น้องเราจากหลังจากนั้นให้พี่น้องมาตักใส่แก้วกาแฟจิบอุ่นๆเช้าแลง ก่อนอาหารสิบห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมดลูกอักเสบนะคะแนะนำว่าให้กิน เจ็ดถึงสิบสี่ วันเป็นขั้นต่ำเด้อพี่น้องเด้อแต่ผู้ใดมดลูกบ้านเก่าอู้แม่ลูกอ่อนออกลูกใหม่บ่ต้องการอยู่ไฟพี่น้องกินเดือนหนึ่งเต็มๆพี่น้องซอยได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะดอกกระเจียวบ้านเฮาค่ะพี่น้อง